ข้อพระคัมภีร์ประจำวันพระธรรมสุภาษิตบทที่ ยี่สิบ ข้อที่หนึ่ง เหล้าองุ่นทำให้ชอบเยาะเย้ย และสุราก็ทำให้เกะกะระราน ใครยอมให้มันพาเจิ่นไปก็ไม่มีปัญญา
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการพรยามเช้าทุกเช้าวันจันทร์ หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ พี่น้องคะในเดือนนี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายที่เรายังอยู่ในพระธรรมสุภาษิต ซึ่งเป็นพระธรรมตอนหนึ่งที่จะหนุนจิตชูใจแล้วก็ให้แนวทางในการดำเนินชีวิตของเรานะคะ เช้าวันนี้อาทิตย์ที่สี่นะคะ เราจะอยู่ด้วยกันในหัวข้อใหญ่ที่พูดถึงความบาปยอดนิยมแบ่งออกเป็นสี่ สี่หัวข้อย่อยนะคะ การสื่อสารที่ครอบคลุมทั่วโลกในทุกวันนี้นะคะ เป็นแรงกดดันที่ทำให้สื่อต่างๆนั้น ต้องพยายามสร้างกระแสนิยมให้แก่รายการต่างๆอย่างต่อเนื่อง ทุกวันนี้ความบาปจึงกลายเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของการสร้างความบันเทิงทั่วโลกนะคะ ความเลวร้ายต่างๆ ความชั่วร้ายเหล่านั้นถูกถ่ายทอดอย่างชัดเจน ผ่านทางภาพยนตร์ และจอโทรทัศน์ จอโทรศัพท์กล้องที่สามารถให้เราเห็นทุกซอกทุกมุม สื่อหลายๆสื่อนะคะโน้มน้าวให้เราเชื่อว่าความสนุกการรู้สึกดีและการกระทำความผิดโดยไม่ต้องถูกลงโทษเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักของชีวิต แต่สำหรับพระเจ้านั้นไม่ใช่นะคะ พระองค์ไม่ได้ปรารถนาให้เราดำเนินชีวิตเช่นนั้นนะคะ เพราะผลของการกระทำบาปนั้นไม่มีสักครั้งที่เป็นน่าชื่นใจ แต่มีแต่การทำลายและความพินาศพระธรรมสุภาษิตได้กล่าวถึงความบาปที่คนนิยมนะคะ ทำการซึ่งส่งผลให้ตัวของเรานั้นอ่อนแอ ครอบครัวของเราอ่อนแอ เป็นภัยต่อสันติสุขของชุมชน และทำลายชีวิตของเรา ไม่น่าเชื่อนะคะว่ายังมีความบาปที่ มนุษย์นั้นนิยมที่จะทำกันนะคะ ซึ่งความบาปเหล่านี้เป็นความบาปที่บางคนก็มองข้าม แต่จริงๆแล้วความบาปนี้เป็นความบาปที่ทำให้ครอบครัวอ่อนแอ ทำให้ตัวของเราอ่อนแอได้นะคะ อย่างแรกนะคะ ในเช้าวันนี้ความบาปยอดนิยมนะคะ อย่างแรกก็คือการเมาไม้หรือการดื่มสุรานั่นเอง สุราเนี่ยจัดเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งนะคะ เนื่องจากมีแอนตี้แอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมซึ่งไอสารตัวนี้เนี่ยได้มาจากการแปรรูปจากพืชจำพวกแป้งน้ำตาลนะคะ เช่นอ้อยข้าวข้าวโพดมันสำปะหลัง ฤทธิ์ในทางสารเสพติดก็คือออกฤทธิ์กดประสาทของเรา มีการเสพติดทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ และถึงแม้ว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะเป็นสารเสพติดที่ถูกกฎหมาย แต่มันก็ส่งผลร้ายแรงนะคะ ทุกปีมีคนที่ต้องจบชีวิตด้วยอุบัติเหตุจากการเมาและขับ เหล้ายังเป็นสาเหตุของการที่เรา ชีวิตของเราอ่อนแอ การขาดงาน อุบัติเหตุมากมาย และเหล้านั้นยังเป็นสาเหตุที่ทำให้หลายๆครอบครัวนั้นอ่อนแอและมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันมากมายที่เกิดขึ้น สุภาษิตบทที่ ยี่สิบ ข้อที่หนึ่งนะคะ ได้กล่าวว่าเหล้าองุ่นทำให้ชอบเยาะเย้ย และสุราก็ทำให้เกะกะระราน ใครยอมให้มันพาเจิญไปก็มีปัญหา พระคัมภีร์ตอนนี้เป็นข้อแรกนะคะ ข้อของพระธรรมสุภาษิตที่เตือนให้เราในเรื่องปัจจุบันที่เราเรียกกันว่าการติดแอลกอฮอล์ การดื่มเหล้าได้สร้างความกระหายที่เพิ่มขึ้นภายในตัวของเรานะคะ ยิ่งคนดื่มเหล้ามากเท่าไหร่เขาก็จะยิ่งมีความสุขกับมันได้น้อยลงนะคะ คนดื่มเหล้าเนี่ยจะกลายเป็นคนเมาและในที่สุดก็จะกลายเป็นคนอันธพาล มีคำพูดหนึ่งของคนญี่ปุ่นนะคะ ได้พูดเอาไว้ว่าในตอนแรกคนดื่มเหล้าหลังจากนั้นเหล้าจะดื่มคน เหล้าเนี่ยยังทำให้คนที่ดื่มเข้าใจว่าเขาเนี่ยมีความสุขและแข็งแกร่ง ซึ่งข้อนี้มักเป็นตัวการที่นำไปสู่การทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นนะคะ คนที่อ่อนแอก็หลงคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งเกินมนุษย์ ท้าต่อยกับคนอื่น ทำทะเลาะวิวาทกับคนในครอบครัว กับคนในชุมชนนะคะ เราจะเห็นเขามากมายว่าผลจากการเมาเหล้าเนี่ยได้สร้างผลที่เสียมากน้อยแค่ไหน เกิดการฆ่ากัน เกิดการทำร้ายกันมากมาย เพราะฉะนั้น เหล้าเนี่ยไม่บาปโดยโดยตัวโดยตัวของมันนะคะ แต่ปัญหาอยู่ที่ปฏิกิริยาของคนเมื่อดื่มเข้าไปต่างหากที่ทำให้คนนั้นทำบาป เพราะฉะนั้นการดื่มเหล้าเมาไม้เนี่ยไม่เคยสร้างผลดีให้กับผู้ที่ดื่มเข้าไป แต่อาจจะมีคริสเตียนบางกลุ่มที่ยกข้อพระคัมภีร์หรืออ้างพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสามว่าอย่าดื่มแต่เพียงน้ำอีกต่อไปจงใช้เหล้าองุ่นบ้างเล็กน้อยเพื่อประโยชน์กับกระเพาะอาหารของท่านและโรคที่ท่านเป็นอยู่บ่อยๆ อย่างที่บอกไปนะคะ โดยตัวของเหล้าเนี่ยไม่ได้เป็นบาป แต่ปัญหาอยู่ที่ปฏิกิริยาของเหล้าเมื่อคนดื่มต่างหากที่สำคัญ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักก่อนที่จะตัดสินใจกระทำให้ระลึกว่าสิ่งที่เรากระทำนั้นเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าหรือเปล่าหากดื่มแล้วนะคะ สร้างสิ่งไม่ดีทำให้กระทำบาปควบคุมตัวเองไม่ได้ ก็อย่าดื่มนะคะ หลีกเลี่ยง ชัดเจนเลยค่ะว่าเราไม่ดื่ม แต่ขอให้เราชัดเจนด้วยท่าทีสุภาพนะคะ สุภาพด้วยนะคะ หากวันนี้ใครก็ตามที่กำลังเสพติดการเมาไม้หรือว่าชอบดื่มเหล้าหรือว่ากำลังที่จะ เป็นผู้ที่ถือว่าติดแอลกอฮอล์นะคะ ตั้งสติใหม่พี่น้องตั้งสติ เพราะผลจากการเมาไม้นั้นไม่มีข้อดีอะไรเลย และวันนี้หากใครอยากเอาชนะการติดแอลกอฮอล์ไม่ยาก และไม่ง่ายนะคะ ขอให้เราตั้งใจขอพระเจ้าช่วยเรา สิ่งที่ตั้งสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือว่าตั้งใจและขอกำลังและพึ่งกำลังจากพระเจ้านั่นเอง ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะ แม้การเมาไม้จะเป็นบาปที่ใครๆก็ทำกัน อยู่ในกลุ่มบาปที่ยอดนิยม เราก็อย่าไปนิยมหรือว่า ทำเหมือนคนทั่วไปนะคะ การที่เราทำเช่นนี้เนี่ยเพื่อชีวิตของเราจะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า และเพื่อผลดีของตัวเราครอบครัวของเราชุมชนของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักบาปนี้เป็นบาปที่เราไม่ควรมองข้ามหรือจะเป็นบาปที่ใครกำลังมองข้ามแต่จริงๆแล้วผลของการเมาไม้นั้นได้สร้างสิ่งที่เสียหายมากมายเกิดขึ้นในชีวิตของเราในครอบครัวของเราและในชุมชนของเรา ขอพระเจ้าทรงช่วยเรานะคะ เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าพระบิดาที่รักสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ในวันนี้ที่พระองค์ได้นำเราพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราให้เราปลอดภัยจากสิ่งเสพติดการเมาไม้ขอให้พระเจ้าทรงโปรดให้เรามีชัยชนะเหนือสิ่งเหล่านี้ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเราหากพี่น้องคนหนึ่งคนใดของเรากำลังที่พยายามที่จะเอาชนะใจตัวเองพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดช่วยและให้เราทุกคนปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายเหล่านี้ ปลอดภัยจากการเมาไม้ลูกหลานของเราทุกคนจะปลอดภัยค่ะแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ